อ่า ก็สวัสดีอันหลานๆที่มา ศึกษาดูงานหาความรู้ เรื่องทักษะ การปั้นภาพนูนสูง เนาะ มื้อนี้ ก็ สิสอนเรื่องเกี่ยวกับ การปั้นภาพนูนสูง ให้กับ หลานๆโรงเรียนบ้านขาม แต่ก่อนอื่น สิทำการปั้นเนี่ย เราจะต้อง ศึกษาขั้นตอนแล้วก็ดูวิธีการ ตาม พ่อใหญ่สิเฮ็ดให้เบิ่ง ดังขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือการ ร่างภาพ ร่างภาพ ตามแบบที่เรา ออกแบบไว้หรือที่เรา คิด วางแผนไว้ มาต่อขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองนั่นก็คือ หลังจากที่เรา ร่างภาพแล้ว เราก็สิเริ่มขึ้นรูปครับขึ้นรูป ตามรอย ขีด ที่เราร่างไว้ ที่เราร่างไว้แล้วนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปจนให้ครบนะครับ ขึ้นไปให้หมด ในส่วนที่เราร่างไว้ ขึ้นเขาเรียกว่าขั้นตอนการขึ้นรูปเนาะขึ้นรูปขึ้นหุ่นนะหรือว่าขึ้นหุ่นเนาะ หลานๆก็เบิ่งไว้นะครับเบิ่งไว้จำไว้ให้ได้ ในขั้นตอนนี้ นะครับ หลังจากนั้น เป็นขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนที่สาม เขาเรียกว่าขั้นตอนการ ปั้น เพิ่มเติมเก็บ รายละเอียด ให้ครบ ให้ครบทุกส่วน ให้สมบูรณ์ ตรวจสอบ ตรวจสอบเขาเรียกว่า รูปทรง หรือรูปร่าง ของ หุ่น หรือ สิ่งของที่เรา เอามาปั้นร่วมกันเนี่ยอันใดมันอยู่ ข้างหลังสุด ข้างหลังสุดมันก็สิ ต่ำกว่าหมู่นะต่ำกว่าหมู่นะหรือมันอยู่ไกลกว่าหมู่มันก็ต่ำนะ ถ้ามันอยู่ สูงขึ้นมาหรือมัน มันอยู่สูงขึ้นมาเป็น เป็นชั้นที่สองชั้นที่สาม ชั้นที่สามนี่คือ อาจจะอยู่ระยะหน้าคืออยู่ข้างหน้าก็คือส่วนที่มัน นูนที่สุด อ่าอันนี้คือเขาเรียกว่า ขั้นที่เริ่ม เพิ่มเติมเก็บรายละเอียด ทั้งหมดนะครับ เป็นขั้นตอน ที่สามนะ ลูกหลานก็ พยายามเบิ่ง จดจำในขั้นตอน ตัวนี้ นะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเพิ่มเติม ให้งานเรามีความ สมบูรณ์ ใน สิ่งที่เราวางแผนไว้นะครับ ขั้นตอนที่สามแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่สี่ ก็จะ เป็นการเก็บ รายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง คือในส่วนที่เป็น
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ส่วนย่อยๆที่
บ๊ายบาย
เราได้กำหนดไว้ ตอนต้น ว่ามันมีองค์ประกอบอันใดแหน่ ก็ใส่ให้ เต็มให้ครบ
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
เขาเรียกว่าขั้นตอนที่สี่คือการเติมเต็มรายละเอียดให้ครบสมบูรณ์
บ๊ายบาย
ที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้